นี่คือ สดๆจากสวนนะฮะโอ้โหแข็งนี่ หน่อไม้ป่าสวย สดๆจากสวนว่างั้นเถอะ อันนี้ของโบราณ อนุรักษ์เอาไว้ อยู่สวน มีสวนเยอะบ่ไม่มีนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองเพราะว่า เกิดมาจน นี่ฮะท่านผู้ชมอร่อย ของป่าอนุรักษ์เอาไว้ งวดก่อนก็สวย แบ่งให้กับคนอื่นเขากินบ้างไม่เป็นไร แต่งวดนี้ต้องรีบไปเอา มันจะหายอีก ฝนตกมาก็มีของกิน โดยเฉพาะอะไรล่ะ พืชผัก กบเขียด แมงคีนูน รวมไปถึง <laughs> แมงดา บินเข้ากองไฟ กลายเป็นอาหารของ นี่ฮะนี่ก็สวย ของป่า สดสดจาก สวน ไม่มีอะไรกินข้าวจะแกงตัวนี้แหละ แกงแบบโบราณนั่นแหละ นี่ฮะคือการปอก เปลือกไผ่ หน่อไม้ป่า นี่ฮะเรียบร้อย ประเด็นมันก็คือว่า แกงให้มันอร่อย แกงหน่อไม้ป่า สดสด นี่ฮะ อันนี้ก็สวย นี่กำลังอยู่ในดิน เฉาะหามัน มีกี่โคนล่ะ มีกี่ต้นล่ะไผ่ มีอยู่ สี่โคน สี่กอ ก็พอได้กิน นะ อยากกินของป่า ก็ เข้าไปในสวน นี่ก็สวย สดสดจากสวน สดสดจากไร่ รู้ไหม บางคนยังไง บางคนชอบขโมยแต่คนอื่นเขา <laughs> มีที่เยอะแยะก็มัวแต่เล่เลอเล่เลอรอวันตาย อะไรวะ แล้วเวลาเมาทำไมเมาแล้วมาคุยอีก คุยอย่างงู้นคุยอย่างงี้ อาจื้ออันแต่นะมึงเชื่อกูกูผ่านมาหมดแล้ว นี่บางคนเมาคุย อ๋อมันจะผ่านหมดได้ยังไงฮะเรื่องราวของชีวิต คุณขับเครื่องบินหรือยังยังไม่เคยขับแน่ ขับรถไฟหรือยังยังไม่เคยขับแน่ แค่แต่เคยนั่ง แล้วจะบอกว่าผ่านหมดได้ยังไงล่ะ คนเมาคนขี้เมาคุย ไม่เชื่อหรอก อันนี้ก็ได้ตัดเอาตรงนี้ นี่เอาเฉพาะตัว อ่อนมัน ไอตัวแข็งก็ทิ้งสิเนี่ย นี่เอาอย่างนี้ นี่ แค่นี้ก็อิ่มแล้วมื้อหนึ่ง เดี๋ยวแกงเดี๋ยวนี้เลย จะกินโชว์ไหมก็ได้ไม่ยากฮะ <laughs> เรื่องกินมันเรื่องใหญ่อยู่แล้ว ไอ้นี้ก็ โอ้โหแข็งนะนี่ บางพื้นที่เขาอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ อีสานเหนือ เขามีหน่อไม้ในป่าลึก ของเราก็มีแค่สวนนิดหน่อยพอปลูกบ้านได้ ปลูก ยุ้งได้ ปลูก อะไรอีกนิดๆหน่อยๆ คนมีเยอะล่ะคนมีเยอะก็เรื่องของเขา เรามีน้อย เราก็ใช้น้อย ตามอัตภาพ ความพอมีพอกินต่างหากล่ะที่มันเป็นเรื่อง น่าคิดคิดอะไรก็แล้วแต่บางคนคิดแต่เอาเปรียบกลัวแต่เสียเปรียบคนอื่น นี่บางคนเนี่ย กรรมเก่าไม่มีใครลบล้างเจ้าได้กรรมปัจจุบันเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าเอง หมายความว่าอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็สวย หมายความว่าวันนี้วันพรุ่งนี้ท่านคิดดีทำดีหรือยัง ทำดีแบบไหนล่ะ ก็ทำดีด้วยการสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ กราบไหว้ผู้สูงอายุ ก็ดีเหมือนกัน แล้วอะไรอีก ไปเยี่ยมท่านบ้างผู้สูงอายุอยู่ใน บ้านนอกทอกกราว ก็อย่าทิ้งแก ส่งเงินมาให้แกใช้บ้าง อันนี้คือการทำดี เหมือนกัน โอ้ทำดีมันมีมากมายก่ายกองครับพูดไม่ได้หรอกเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเราไปเฉาะแล้ว แค่นี้ก็ เนี่ยขนาดนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปสับอีกนะเนี่ยสับแล้วก็ต้มอีก สับแล้วก็ต้มต้มให้มัน สุก ทีนี้ก็จะเป็นการแกงแบบโบราณเลยนะ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ที่ติดตามเรานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ